สวัสดีครับผมมาละพ่อกับไอ้ไตอีกแล้ว มื้อนี้กับข้าวเหนียวอีกแล้วครับผมข้าวเหนียวข้าวเหนียวกล้องง่ายๆครับผม วันนี้ปลาส้ม ปลาส้มเนื้อแดดเดียวปลาเผานี่ของยายยายกินแล้ว ยายกำลังกินอยู่ มีแคบหมูอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ ที่เด็ดของเขาก็คืออัน ปลาส้มครับผม ปลาส้มปลาส้มโอ้
แซ่บบ่ปลาส้ม
อืม ครับ ครับ ผสมหลาย อืม เมื่อวานนี้ปลาแดกทอด มื้อนี้ปลาส้มทอด อืม ครับผม อืม ครับครับ มาเริ่มกันเลย